สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่ชาเนลนะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ปีหกหก ก็ มาถึงคิวของชาวกรกฎกันนะคะ เป็นดวงทั่วไปเหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์นะคะ เช่นมีคนคุยมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณยังโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอยู่เนี่ย จะมีดวงคนโสดแล้วก็รอรักเก่านะคะ แยกให้ เดี๋ยวเราจะเริ่มคำทำนายนะคะ แบบรายเดือน โดยการเปิดไพ่ guideline ทั่วไปนะคะ ก็คือ Moonology นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่แถมให้ประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ Clear your mind นะคะ Go wide แล้วก็ Practice gratitude จักรวาลบอกว่าเดือนนี้เริ่มใหม่ทำใหม่นะคะ Clear your mind ก็คือเคลียร์ทุกอย่างที่อยู่ในสมองของเราตอนนี้ให้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องคิดมาก เริ่มต้นแบบ start fresh นะคะ คิดแต่สิ่งที่มันเป็นบวกอะไรที่มันเป็น baggage อะไรที่มันไม่ดีทิ้งไปนะคะ go wide ก็คือว่าเวลาทำอะไรก็ทำให้มันเต็มที่นะ มีแรงบันดาลใจอะไรนะคะ อยากทำอะไรลงมือทำได้เลย เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ practice gratitude อันนี้สำคัญมากจักรวาลอยากให้คุณระลึกไว้เสมอว่า ปัจจุบันเนี่ยถึงแม้จะมีสิ่งที่คุณยังไม่สมหวังนะคะ แต่ว่าที่ผ่านๆมามันมีสิ่งที่คุณสมหวังมามากมายแล้ว อยากให้คุณรู้จักที่จะกตัญญูรู้คุณต่อจักรวาลด้วย เมื่อคุณรู้ถึงคุณค่าของสิ่งที่จักรวาลมอบให้กับคุณเนี่ยสิ่งดีๆที่คุณได้รับแล้วเนี่ย สิ่งดีๆที่จักรวาลจะมอบให้คุณในอนาคตก็จะเริ่มเข้ามานะคะ แล้วก็จะเข้ามาเร็วขึ้น เข้ามามากขึ้นด้วยนะ ก็ง่ายๆค่ะ เหมือนกับการกตัญญูรู้คุณนะคะ คนทั่วๆไปนั่นแหละนะคะ ไม่ต่างกันนะ คิดบวกนะคะ แล้วก็กตัญญูต่อจักรวาลค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าลองหัดทำให้ได้เนี่ยนะ คุณจะเห็นความแตกต่างในชีวิตเลยนะคะ ช่วงต่อมาจะเป็นช่วงของคำพยากรณ์นะคะ จากไพ่ tarot เป็นความรักความสัมพันธ์ล้วนๆนะคะ ตรงนี้ เริ่มกันเลยค่ะ ตำแหน่งแรกตัวตนคุณนะคะ ตำแหน่งที่สองตัวตนของแฟน ตำแหน่งที่สามสิ่งที่ต้องระวัง ตำแหน่งที่สี่พลังงานที่มีร่วมกันนะคะ ตำแหน่งที่ห้า สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ ตำแหน่งที่หกมุมมองที่เขามองคุณ ตำแหน่งที่เจ็ดอิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ แล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับสามเหรียญกลับหัวระมัดระวังเรื่องการสื่อสารนะคะ เดือนนี้จะมีการสื่อสารกับบุคคลทั่วๆไปเยอะมาก แล้วก็กับคนที่คุณรักด้วยยังไงต้องระมัดระวังคำพูด ระมัดระวังเรื่องของเอกสารด้วยนะคะสำหรับเรื่องของการงานอะไรแบบนี้นะ ต้องละเอียดรอบคอบนะคะ มาดูพลังงานของคุณนะคะ คุณได้สี่ดาบนะคะช่วงนี้ก็เหมือนกับความเครียดอะไรต่างๆมันเบาลงไปแล้วนะ ถึงแม้ว่างานคุณน่ะมันจะเยอะ มันจะเข้มข้นหรือว่าหนักนะคะ แต่ เรื่องของจิตใจแล้วไม่มองว่าคุณสบายๆมากขึ้น เพราะว่าความเครียดเนี่ยมันเหมือนกับทยอยที่จะปลดเปลื้องไปได้นะ ทั้งเรื่องส่วนตัวนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วย มันรู้สึกว่าช่วงนี้มันคุยกันแล้วเข้าใจมากขึ้นนะคะ มีความ คิดเห็นที่ตรงกันกับคนรักมากขึ้นนะ ทุกอย่างมันก็จะไปได้เรื่อยๆนะคะ ทีนี้แฟนคุณเนี่ยได้ Ace of Pentacles กลับหัว ตัวเขาเองน่าจะมีเรื่องของความไม่มั่นคงนะคะ บางอย่างเข้ามา อาจจะเป็นเรื่องจิตใจของเขาในเชิงของเอ่อการงานก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีบางอย่างที่เขายังไม่ไว้วางใจเท่าไหร่นะคะ แต่อย่างไรเสียก็พูดคุยกันได้นะคะ ไม่ได้มีไพ่ที่เสียหายอะไรนะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ เป็นเจ็ดคทากับหัวระวังที่จะเบิร์นเอาท์หรือไม่ก็เรียกว่า ระวังการทุ่มเททำอะไรบางอย่างมากจนเกินไปจนทำให้หมดแรงนะคะไพ่เจ็ดคทานะคะ แล้วก็ไพ่สี่สี่ดาบเนี่ย มันก็น่าจะหมายถึงคนที่เหนื่อยแล้วก็อยากพักนะคะเมย์ก็มองว่าคุณกรกฎที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบเหมือนกับผลักดันตัวเองให้ทำนู่นทำนี่เยอะเกินไปบางทีคุณก็อาจจะเหนื่อยนะคะ ถ้าในเชิงความรักแล้วก็หมายถึงว่าเราคาดหวังไว้เยอะนะคะจนเราท้ออะไรแบบนี้ก็ต้องระวังด้วยควบคุมจิตใจตัวเองความคิดตัวเองให้ดีนะคะ พลังงานที่มีร่วมกันดีมากๆเลย Lover นะ คือเมย์มองว่าเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาอุปสรรคในปัจจุบันที่คุณจะไปโฟกัสแล้ว เพราะว่าคุณสองคนเนี่ยเอ่อเหมือนกับว่าปรับความเข้าใจกันได้แล้วอะนะคะในเรื่องที่สำคัญ ส่วนเรื่องเล็กๆน้อยๆมันเป็นเรื่องแบบที่ยิบย่อยนะคะ คุณก็ไม่ได้ไปแบบเอามันมาคิดซีเรียสอะไร แต่สิ่งที่ทำให้คุณเหนื่อยน่าจะเป็นเรื่องของชีวิตประจำวันเรื่องงานอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่างานเยอะเนี่ยเงินก็เยอะด้วยนะ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ The World นะคะเขาอยากบอกว่าปัญหาในอดีตจบแล้วนะคะ ระหว่างคุณและเขา ตอนนี้ขอเริ่มต้นใหม่แบบสวยๆกันดีกว่านะคะเอ่อเริ่มจากศูนย์กันเลยนะ แล้วก็ทำให้ครอบครัวหรือว่าชีวิตคู่นั้นมันดีขึ้นนะคะ มุมมองที่เขามองคุณเป็นหกถ้วยก็คือเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นความทรงจำที่ดี สิ่งที่สวยงามในชีวิตของเขาเสมอนะคะ ดีมากๆเลยนะไพ่ อิทธิพลภายนอกที่มีผลในความสัมพันธ์บอกแล้วไงคะว่างานเยอะก็เงินเยอะนะคะเก้าเหรียญเตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับเงินได้เลยนะคะ ช่วงนี้ชาวกรกฎแต่ว่าไม่บอกเลยว่าเหนื่อยจริงนะคะ เหนื่อยจนท้อแหละแต่เงินมาผลประโยชน์มาแน่นอนแล้วจะทำให้คุณสุขใจด้วยนะคะ ก็จะส่งผลดีไปถึงคู่สามีภรรยาของคุณด้วยนะคะ เมื่อคุณแบบมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเนาะ บทสรุปนะคะ ไฮโลโฟนกับหัวนะคะ ระมัดระวังนะคะ มีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่อาจจะทำตัวเหมือนเด็กนะคะ ใจร้อนหรืออะไรแบบนี้ ต้องปรับอารมณ์ให้ดี คิงถือกระทา มีคนที่เผด็จการนะคะ อาจจะทั้งดื้อแล้วก็เผด็จการด้วยนะคะ อยากจะควบคุมสถานการณ์มากจนเกินไป แล้วก็จะมีการน้อยใจกันบ้างนะคะ มีไพ่แปดคทาอย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าจะมีจุกจิกทะเลาะกันบ้าง แต่ไม่ใช่ปัญหาอะไรค่ะ เพราะว่าคุณสองคนยังมีการพูดคุยกันสื่อสารนะคะ ที่มันดีอยู่นะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าเดือนนี้ทุกราศีแหละต้องระวังเรื่องของการสื่อสารที่ผิดพลาดด้วยนะคะ เอ่อ มันอาจจะเป็นในรูปแบบของการงานก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเนาะเป็นไพ่สามเหรียญกับหัวท้ายสำรับอะเมย์เป็นห่วงนะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องความสัมพันธ์ก็น่าจะเป็นเรื่องงานเนาะ เพราะว่าเรื่องความสัมพันธ์เมย์มองว่าแปดคทาขึ้นมาตั้งตรงอะน่าจะตัดปัญหาตรงนี้ไปได้ แต่คุณอาจจะต้องสนใจเรื่องของการสื่อสารเอกสารอะไรต่างๆ ที่มันเกี่ยวเนื่องกับงานหรือว่าเรื่องทั่วไปนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันค่ะ ขอพลังงานจาก Rose Quartz นะคะ สื่อสารกับไพ่นะคะ แล้วก็สื่อสารกับจักรวาลนะคะ ให้คำพยากรณ์ออกมานะคะ ในแง่ที่เป็นบวกเนาะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ สำหรับคุณกรกฎ Codependency นะคะ แล้วก็มี Love Yourself First Healing Family Issue เนี่ย ช่วงนี้นะคะ เรื่องของงานสำคัญจริงๆนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะห่างเหินจากแฟน ใช้เวลากับตัวเองเยอะนะคะ เพราะว่างานมันเยอะมาก แล้วพอแบบเหนื่อยกลับบ้านมาก็อยากนอนอะไรแบบนี้ แต่ไม่ต้องห่วง เพราะว่าคุณสองคนเนี่ย จะมีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันได้อยู่แล้วนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ Healing Family Issue ก็คือว่าปัญหาครอบครัวไม่มีแล้วนะคะ ปัญหาความสัมพันธ์ไม่มี Codependency คุณสองคนเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ อยู่ได้โดยไม่มีกันและกันไม่ได้นะคะ ขาดกันไปไม่ได้เลยเนาะ ตรงนี้มันก็ final ไปแล้วนะคะ ปัจจุบันนี้ไม่ได้มีเรื่องที่แบบอยากจะเลิกลาหย่าร้างแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำปิดท้ายนะคะ Angel Answer นะคะ ใครที่มีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตก็อยากให้ลองมาแชร์กันนะคะ ตรงคอมเมนต์อะนะคะ เพื่อนๆจะได้ดูแล้วอ่านแล้วเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันเนาะ เพราะว่าเมย์เชื่อเหลือเกินว่าช่วงเนี้ยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปทางที่มันดีขึ้นอยู่แล้วนะคะ รอบๆตัวเรา Trust นะคะ Abundance ไพ่ดีมาก Wait บางอย่างอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะในการที่จะได้มานะคะ การลงเอยแบบ Happy Ending มันเกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้วในชีวิตของคุณแล้วก็แฟนคุณนะคะ แต่เรื่องบางเรื่องอาจจะต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะ ที่จะเยียวยาหรือว่าแก้ไขปัญหาก็ต้องให้เวลาซึ่งกันและกัน trust ก็หมายถึงจงมีความเชื่อมั่นนะคะ ในตัวคนรักเชื่อมั่นในตัวเองด้วยนะคะ ว่าคุณเนี่ย สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ ถ้าเชิงการงาน ส่วนในเรื่องความสัมพันธ์ก็เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราก็เป็นคนรักที่ดีเหมือนกันนะคะ รับพลังงานบวกได้เลยไพ่ Abundance เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดนะคะของ Angel Answer เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณชาวกรกฎแล้วก็ชาวส่องนะคะที่เข้ามารับชม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ Peach Moonstone นะคะ เกรดพรีเมียมนะคะ สวยงามมากๆ หิน Moonstone เนี่ยนะคะ ให้คุณด้านชื่อเสียงนะคะ แล้วก็ตามหารักแท้ด้วย ถ้าคุณมีแฟนแล้วก็ช่วยให้คุณมีความเข้าใจนะคะ กับคนรักมากขึ้นค่ะ เหลือเส้นเดียวแล้วนะคะสำหรับ Aquamarine นะคะคอลเลกชันนี้ที่เข้ามา อันนี้ก็จะเป็น เก้าจุดห้า มิลนะคะ เกือบจะ สิบ มิลแล้วค่ะ ขาดไปนิดหน่อยนะคะ เกรดดีมากๆนะคะ ใครชอบเนื้อเจลแล้วก็ใสๆแบบนี้เนี่ย จัดได้เลยนะคะ อันนี้ราคาพิเศษด้วยนะคะ ไม่คิดราคา เหมือนกับเป็นเกรดไม่พรีเมียมนะคะ ก็แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ ปรับไซส์ได้ตามขนาดข้อมือเลยนะคะ ใครสนใจหินส่งเสริมความรักก็ add ไลน์มาได้ค่ะ หลังไมค์มาได้นะ สวยมากค่ะ ยิ่งอยู่บนข้อมือแล้วนะคะ คุณภาพเลยสุดยอดเลยค่ะ เส้นนี้ สองเส้นนี้ลูกค้าจองแล้วนะคะ สวยมากๆนะคะ ทั้งสองเส้นเลย เป็นแบริลนะคะ แล้วก็มีโป่งขามนะคะ ลูกค้าตาถึงมากนะคะ เป็นลูกค้าประจำค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็มี Rose Quartz เข้ามาใหม่นะคะ มีทั้งหมด สาม เส้น สาม ขนาดนะคะ Rose Quartz เนี่ยก็เป็นหินเมตตามหานิยม แล้วก็หินที่ส่งเสริมความรักความสัมพันธ์นะคะทำให้เรามีความอ่อนโยนนะคะ ดึงเอาบุคลิกด้านความอ่อนโยนเนี่ยของเรานะคะ ออกมาเนาะ ก็จะมีขนาดนะคะ เจ็ดจุดห้า มิลนะคะ เก้าจุดห้า มิล แล้วก็มี สิบสี่ มิลนะคะ อันนี้ก็จะใหญ่นิดนึงนะคะสำหรับใครที่ชอบความโดดเด่น ถ้าชอบเส้นเล็กๆ ใส่หลายๆเส้นนะคะ ก็จะแนะนำเป็นเส้นนี้ ส่วนเส้นกลางเนี่ยใส่เส้นเดียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็น rose quartz มาดากัสการ์แท้นะคะ ไม่ผสมสีแน่นอนนะคะ หินสวยนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วย ยังไงติดต่อ แอดไลน์ได้ที่ ชโย underscore stone ได้เลยนะคะ
ถ้าลองใส่กับหินที่เป็นโทนสีหวานๆอ่อนๆด้วยกันก็จะ สวยหวานมากเลยนะคะ คิคุเลยค่ะ สไตล์สาวญี่ปุ่นค่ะ
เป็นหินหายากนะคะ เส้นนี้เป็นอเวนชูรีนสีส้มนะคะ เกรดดีมาก ร้อยเข้ากับจี้นะคะ ที่ออกแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เป็นหินอาเกตสีส้ม ช่วยเรื่องสุขภาพทั้งกายใจค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ